สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามา แกะกล่องตัวไฮยากันเนาะ ตัวไฮยาตัวนี้ก็คือ เป็นของน้องฉัตรนะคะ ตรงนี้อย่างที่เห็นเลยจะมี2กล่อง นี่คือสั่งมา2กล่องเนาะ ก็คืออันนี้คือแกะใช้แล้วเนาะ ใช้แล้วใช้จริงนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ใน1กล่องนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด6ซองด้วยกัน 6ซองด้วยกัน แล้วก็ แพ็กเกจจิ้งของเขาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีซีลให้ปกติเลยนะคะ มี เดือนปีหมดอายุที่ใต้กล่องเนาะ แล้วก็ ปริมาณที่ให้มาต่อหลอดเนี่ย เขาระบุว่า อยู่ที่ 1.5 ml เนาะ ใน1กล่องก็มี6ซองนะคะ อันนี้ก็คือแพ็กเกจจิ้งโดยทั่วๆไปนะ เป็นกล่องสวยงามเลยนะคะ ทีเนี้ยตัวเนี้ยที่สั่งมาเพราะว่ามันเป็นตัวที่ รีวิวค่อนข้างดี ก็เลยอยากรู้อยากลอง แล้วก็เลยได้ลองใช้แล้วจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่า สมควรจะแนะนำเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้ดีโอเคมากๆนะคะ เป็น Hya Glow Glass Skin Whitening อันนี้อะไร Rio Serum นะคะ Vial Serum เข้มข้นนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้มีสารสกัด ฟื้นฟูผิวผสานกับไฮยาเนี่ยถึง 11 ชนิดเลยนะคะ ในนี้ก็จะมีนี่ สารสกัดออร์แกนิกเนาะ แล้วก็ผ่านการทดสอบ การระคายเคืองจากแลบชั้นนำ สำหรับผิวที่หมองและก็แพ้ง่ายนะคะ ใน1กล่องเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะว่ามันจะมีอะไรบ้าง อันนี้คือกล่องที่แกะแล้วใช้แล้วใช้แล้วใช้จริงนะคะ ในนี้เขาก็จะมีทั้งหมด6ซองนะ ตอนนี้ใช้ไป4ซองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ โอเค ตัวนี้เรารู้สึกว่ามันใช้ดีจริงๆนะทุกคน เรารู้สึกว่า จุดด่างดำอ่ะมันแบบจางลงได้นะคะ แต่ว่า มันเริ่มจะจางลงประมาณซองที่3นะคะ ซอง1ซอง2ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่พอซองที่3ปุ๊บเนี่ยก็คือแบบ ค่อนข้างชัดเจนว่ามันแบบ จางลงจริงๆนะคะ ซองเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับหน้ากล่องนั่นแหละนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็แบบนี้ นี่นะ 1.5 ml นะคะ มี เลขจดแจ้ง มีโค้ด เดือนปีหมดอายุอะไรเรียบร้อยนะคะ ข้างในนะคะ เดี๋ยวฉีกให้ดู ข้างในจะเป็นแบบนี้ นี่เขาจะมาในแผง พลาสติกนะคะ ตรงนี้ จะมาในแผงพลาสติกตรงนี้ก็ แกะออกมา ตัวนี้เป็นซองนะ แกะออกมาแบบนี้ปุ๊บนะคะ เป็นที่วางเฉยๆนั่นแหละนะ ไม่มีอะไร นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวหลอดอ่ะ มันจะคล้ายๆกับ น้ำตาเทียมอ่ะทุกคน มันจะคล้ายๆน้ำตาเทียม ซึ่ง เราเท่าที่ใช้มานะ ด้านล่างอ่ะ มันจะ บีบออกมาค่อนข้างยาก ก็แนะนำเอากรรไกรตัดถ้าว่าใกล้หมดนะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็คือเปิด วิธีการใช้นะคะ อันนี้เอาหลอดเก่ามาให้ดูนะ วิธีการใช้ก็คือบิดตรงหัวตรงนี้บิดนะคะ แล้วก็ เปิดออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ นี่ อันนี้สามารถถอดออกได้ นี่ ดึงออกจากกันแบบนี้ เพื่อเอามาปิดฝาแบบนี้นะคะ อันนี้เพิ่งแกะใช้มาคืน เราไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงทำมาแบบนี้เนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าสารสกัดมันค่อนข้างเข้มข้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาในรูปแบบ แบบนี้มันจะได้เข้มข้นแล้วก็ สดใหม่อยู่เสมอนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเขียน Hya Vial เนาะ ตรงที่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ตัวหลอดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นฝา เดี๋ยวเทสให้ดูนะทุกคน เนื้อมันจะเข้มข้นนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกนะ ตรงพอเราใช้ใกล้จะหมดหลอดแล้วอะ ก็กรรไกรตัดนะคะ แล้วก็ควักมันออกมา ใช้ให้หมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ เนื้อก็จะเป็นแบบ ใสๆนะคะ ไม่ได้มีดีเทลอะไรมากนะคะ แล้วก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่นเนาะ ตัวนี้นะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ จุดด่างดำเห็นผลแน่นอน อันนี้ confirm เพราะว่า ลองใช้แล้ว แล้วรู้สึกว่า มันโอเคมากๆ แล้วก็ ผิวนี่คือไม่แพ้เลย แล้วก็ยังซึมได้รวดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็ผิวนี่ไม่แห้ง ไม่แห้งเลย มีความชุ่มชื้นในตัวเลย อย่างตอนเช้าเวลาเราตื่นมา ถ้าเราใช้กลางคืนเงี้ย ตื่นมาตอนเช้าก็คือ ผิวก็คือแบบว่าชุ่มชื้นเลยนะคะ มันก็จะประมาณนี้ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวมันก็จะซึมไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วมันก็จะแห้งไปเลยกับผิวนะคะ อันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้ลองไปหามาลอง ถ้าเกิดว่าไม่อยากซื้อแบบกล่อง ไม่มั่นใจ ว่าเราจะแพ้ไหมหรืออะไรเงี้ย ไปซื้อใน เซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้นะคะ ใน เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยเขาก็จะขายเป็นซองเนาะ เป็นซองแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ น่าจะ 59 หรือเปล่า 69 อะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวลองไปดูที่เซเว่นเอานะคะ ก็ หลอดหนึ่งเนี่ย ถ้าทาเช้าเย็นนะคะ ก็ได้ประมาณ เอาจริงๆมันได้ประมาณ 3 วันนะ ถ้าทาเช้าเย็นแค่นั้นนะคะ ก็ประมาณ 3 วันก็กำลังดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมปิดฝาทุกครั้งนะ มันจะได้ไม่หก แต่โดยส่วนตัวไม่ได้บางวันลืมปิดไม่ได้ปิดเงี้ยมันก็ไม่หกนะ แต่ว่าเราไม่ได้แบบเอาใส่กระเป๋าว่าเราตั้งวางไว้เฉยๆนะคะ แต่ว่าปิดมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์มันจะได้แบบสะอาดแล้วก็สดใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันแห้งหรือยัง นี่เห็นไหม มันเหมือนมีน้ำกลิ้งบนผิว เคลือบบนผิวเบาๆอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกถึงความเหนียว ไม่ได้รู้สึกถึงความมันใดๆแล้วนะคะ มันแบบสบายผิวมากๆเลย นี่ ชึบชึบ สบายผิวสุดๆนะคะ อ่ะ ไปลองเล่นกันดูนะคะ แนะนำนะทุกคน ใครที่ ผิวหมองคล้ำ ผิวมีฝ้าแดดนะคะ กระจุดด่างดำอะไรเงี้ย ไปลองดูถือว่าโอเค คือก่อนหน้านี้เราไปดำน้ำมาเนาะ ช่วง วันหยุดอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่าผิวเราหมองคล้ำขึ้น ก็เลย อ่านรีวิว แล้วก็ลองซื้อมาใช้เลย ก็ถือว่าฟื้นฟูผิวได้เร็วมากๆเลยค่ะ ถือว่าเร็วนะ สำหรับ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเอาอะไรมาแกะให้ดูกัน แล้วพบกันอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ